สาขานิเทศศาสตร์มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ร่วมกับสำนักงานเศรษฐกิจการเกษตร ขอเชิญเข้าร่วมงานสัมมนาวิชาการ สื่อร่วมสร้างประชาคมอาเซียน ความคาดหวังจากสังคม ในวันพฤหัสบดีที่ 22 มีนาคม 2555 เวลา 8:30 น. ถึง 16 น.ณ ห้อง 148 อาคารสัมมนา 2 มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช การเสวนาภาคเช้าพบกับดร.สุนทรชัยยินดีภูมิ รองอธิบดีกรมอาเซียนกระทรวงการต่างประเทศ ดร.สมเกียรติอ่อนวิมล ประธานกรรมการบริหารบริษัทไทยวิทัศน์จำกัด และคุณเทพชัยหย่อง ผู้อำนวยการองค์การกระจายเสียงและแพร่ภาพสาธารณะแห่งประเทศไทย การสัมมนาภาคบ่าย บทบาทสื่อมวลชนไทยเพื่อเตรียมประชาชนสู่ประชาคมอาเซียน โดยนักศึกษาปริญญาเอกสาขานิเทศศาสตร์รุ่นที่ 3 สนใจสอบถามรายละเอียดได้ที่โทรศัพท์หมายเลข 0896886191